แท็บเล็ตข้างหน้าผมตอนนี้นะครับถ้าตีลบของแถมเนี่ยเชื่อไหมว่ามันเหลืออยู่แค่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทเองนะ เพราะว่าเครื่องนี้ถ้าคุณซื้ออ่ะ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ของแถมที่เปิด พรีออเดอร์มูลค่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท แถมหูฟังแถมคีย์บอร์ดแถมปากกาแถมเมาส์แถม วี ที วี แถมเรียกว่าเอาไปฟรีเหอะ สวัสดีเพื่อนๆชาว ExtremeIT นะวันนี้เราอยู่กับ Huawei MatePad Air ที่เรียกได้ว่าเบาและแรงยกระดับหน้าจอคมชัดตอบสนองไว แถมสามารถเปลี่ยนชีวิตให้ทำงานเนี่ยง่ายกว่าเก่าด้วยนะ แถมยังมีฟีเจอร์ Huawei Note รองรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมทั้งแป้นพิมพ์และปากกา M Pencil แท็บเล็ตตัวนี้มันถือว่าเป็นแท็บเล็ตรุ่นใหม่เลยนะครับเพิ่งเปิดตัวมาสดๆร้อนๆ แล้วก็ต้องบอกตรงๆว่ามันเอาใจสำหรับคนที่ชอบพกพาแท็บเล็ตที่ไม่ต้องการแท็บเล็ตจอใหญ่เกินไปน้ำหนักเครื่องหนักเกินนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นซีรีส์ Air นะครับแหมชื่อคุ้นๆจริงๆ ตัวนี้เป็นแท็บเล็ตซีรีส์ Air ที่พกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกแล้วก็ตัวเคสหนังอันนี้ที่เขาแถมมาให้คือใช้งานได้ค่อนข้างดีมาก มีตัวกล้องมีตัวฝาพับอะไรต่างๆ แล้วก็เคสตัวนี้มันมาเป็นคีย์บอร์ดได้เลยนะครับ อย่างแรกมาดูสเปคหน้าจอกันก่อนนะครับ ตัวนี้จะมีความใหญ่อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ แล้วก็ได้สีเนี่ยค่อนข้างตรงแบบ ดี ซี ไอ พี สาม เลยนะครับ ความละเอียดของจอเนี่ยอยู่ที่ สองจุดแปด เค สองพันแปดร้อย คูณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เรียกได้ว่าจอเนี่ยค่อนข้างลื่นไหลนะครับ แล้วก็ตัว หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เขาข้อดีคือถ้าสมมติคุณอยู่หน้าอยู่ประมาณนี้เนี่ยมันจะลดอัตรา refresh rate เหลือประมาณแค่ สามสิบ เฮิร์ตซ์เพื่อประหยัดแบตนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติคุณมีการเคลื่อนไหวรวดเร็วหรือว่าเปิดเกมเล่นอะไรต่างๆเนี่ยหน้าจอ refresh rate มันจะปรับเปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์แบบอัตโนมัติ แล้วตัวเครื่องของเขาเนี่ยพอมันเป็นซีรีส์ Air ใช่ไหมผมอยากจะให้ดูความบางของตัวเครื่องก่อนเลยนี่ถอดเคสออกมาความบางของตัวเครื่องเขาเนี่ยอยู่ที่ หกจุดสี่ มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ ห้าร้อยสิบแปด กรัม เรียกได้ว่าถ้าพกแท็บเล็ตหนึ่งตัวเนี่ยพร้อมกับปากกานี่ก็คือครึ่งกิโล คุณสามารถจดงาน คุณสามารถฟังเพลงดูหนังอะไรต่างๆได้แล้วนะครับ แล้วก็แท็บเล็ตตัวนี้ค่อนข้างอเนกประสงค์ เพราะว่าด้านหลังของตัวแท็บเล็ตของเขาเองเนี่ยเขาก็มีตัวกล้องนะครับ ซึ่งกล้องด้านหลังของเขาเนี่ยอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด ด้วยกัน ส่วนกล้องด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะได้ความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านนะครับ เป็น เอฟ สอง ด้วยกัน ถามว่าการถ่ายรูปอะไรต่างๆ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ เพราะว่าในส่วนของตัวแท็บเล็ตเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เน้นในส่วนของตัวกล้องมากนัก แต่ที่เขาเน้นจริงๆจังๆเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวสเปคของตัวเครื่องมากกว่า นี่คือสเปคของเครื่องตัวนี้นะครับ ซี พี ยู ของเขาเนี่ยเป็นตัว Snapdragon แปดแปดแปด นะครับ เรียกได้ว่ารหัสเทพเลย ตัว แรม เนี่ยให้มาถึง แปด กิกด้วยกัน รอมเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ก็น่าจะเพียงพอต่อการใช้งานต่างๆทั่วไปนะครับ ตัวแบตเตอรี่เครื่องนี้ให้มาค่อนข้างเยอะมาก ความจุอยู่ที่ แปดพันสามร้อย มิลลิแอมป์ซึ่งตรงนี้นะครับ ขอมารีวิวตัวดีไซน์ของตัวแท็บเล็ตก่อนเลยละกันนะครับ ตัวแท็บเล็ตของเขาเนี่ยต้องบอกตรงๆว่า เฮ้ย มันก็มาดูขอบสวยงามดีนะ ขอบเขาจะมาเป็นแบบขอบมนๆนะครับ แล้วก็มีตัวปุ่ม volume เพิ่มลดเสียงอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตัวปุ่ม power ที่เอาไว้ล็อกจอเนี่ยจะอยู่ทางด้านบนนี่ก็จะมีขีดสีส้มๆด้วยนะ แล้วก็ในส่วนตัวลำโพงนี่เขาจะมีมาให้ หนึ่ง สอง นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง สาม สี่ ลำโพงเนี่ยมีมาให้ รอบด้านเลย แล้วก็ตัวไมโครโฟนเนี่ยก็มาเต็มเหมือนกันนะ ไมโครโฟน สี่ ลำโพง สี่ เลยนะครับ ในส่วนของตัวรูชาร์จเป็น Type C แน่นอนยุคนี้มันต้อง Type C อยู่แล้ว แล้วก็ด้านหลังของแท็บเล็ตตัวนี้นะครับ สีของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำแล้วก็มีตัวโลโก้สีเงินเงินตัดเอาไว้ดูสวยงาม ซึ่งตัวสีดำอ่ะมันไม่ใช่เป็นดำแบบดำเรียบๆนะ มันจะเป็นดำแบบดูดิ มันเป็นเหมือนกับเกล็ดเลยเห็นไหมครับ มันดูเหมือนกับเกล็ดดูสวยงามดูสะท้อนแสงดีมาก ด้านหลังมีตัวแฟลชด้วยสำหรับตัวกล้องตัวนี้เนาะ เผื่อเอาไว้ถ่ายกลางคืนอะไรต่างๆ ก็ถือว่าฟังก์ชันพื้นฐานเนี่ยให้มาค่อนข้างครบนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมถูกใจมากที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ ตัวเคสที่เขาแถมมาให้ตัวนี้นี่แหละครับ ที่มันเป็นตัวคีย์บอร์ด ซึ่งถ้าสมมติคุณติดเอาไว้อย่างเงี้ย แล้วคุณง้างขาตั้งวางไว้นะครับ ผมจะลองตั้งแท็บเล็ตเอาไว้อย่างนี้นะครับ อ่ะ เนี่ยผมก็จะวางไว้อย่างนี้ใช่ไหมครับ โดยที่ไม่ได้เอาแท็บเล็ตอะวางไว้บนคีย์บอร์ด โดยปกติเนี่ยมันจะต้องเชื่อมต่อกันแต่คีย์บอร์ดตัวนี้ครับ มันเป็นแบบบลูทูธนะครับ ก็คือเชื่อมต่อแบบไร้สายได้เลย ดังนั้นถ้าสมมติคุณอยากจะ present งาน อยากจะวางอ่าตัวแท็บเล็ตไว้ไกลๆ แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดไว้ใกล้ๆเราเนี่ย เราก็สามารถพิมพ์งานได้นะครับ ซึ่งสามารถส่งต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างสะดวกมาก แล้วตัวปากกา โอ้โห ปากการอบนี้อันเนี้ยมันมีฟังก์ชันที่เรียกได้ว่าใช้งานได้ค่อนข้างสะดวก คือเวลาผมอยากจะขีดเขียนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วต้องการลบเนี่ย โดยปกติเราอาจจะต้องไปแตะตรงยางลบอย่างนี้ แล้วก็มาลบใช่ไหม แล้วก็กลับไปโหมดปากกาใหม่ แตะไว้อย่างนี้ใช่ไหมครับ เราสามารถใช้ในเรื่องของระบบสัมผัสของตัวปากกาตัวนี้นะครับ โดยการ double tap เบาๆ แป๊บๆ แล้วก็จะเป็นยางลบครับ นี่ผมสามารถใช้ยางลบได้เลย อ่า แล้วก็ถ้าสมมุติเราจะกลับไปเขียนต่อ แตะเบาๆครับ แป๊บๆ กลับมาเขียนต่อได้ อันนี้ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากนะครับ แล้วก็นี่ปากกาเวลาเราใช้งานบ่อยๆเนี่ยมันอาจจะมีทำตกทำอะไรต่างๆ ใช่ไหมอ่ะหัวปากกาสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ คือเวลาคุณทำปากการ่วง คุณสามารถบิดปึ๊บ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 อย่างนี้ครับ แล้วตัวปากกาเนี่ยมันก็จะเห็นหัวด้านใน ตัวหัวปากกาตัวนี้เราสามารถอ่าเปลี่ยนตัวกรอบด้านนอกได้นะครับ เพื่อที่จะให้ใช้ตัวเซ็นเซอร์ของเขาได้ พอตัวนี้เปลี่ยนใหม่เสร็จปุ๊บ ปากกาก็จะเหมือนใหม่เหมือนเดิมเลย ส่วนเรื่องการใช้งานนะครับแท็บเล็ตตัวนี้ก็ค่อนข้างเหมาะสำหรับคนที่ชอบจดโน้ต ชอบทำอะไรต่างๆแบบ multitask นะครับ เพราะว่าตัวแท็บเล็ตเองเนี่ยมันยังสามารถเปิดแอปพลิเคชันหลาย ๆ หน้าต่างได้นะ แบบซีกซ้ายนะครับเป็น หนึ่งแอป ซีกขวาเป็นอีก หนึ่งแอป หรือแม้แต่กระทั่งสมมติผมใช้โน้ตตอนนี้อยู่ใช่ไหมครับ แล้วผมต้องการแบบเหมือนเปิดแอปพลิเคชันอื่นผมสไลด์ออกมาข้าง ๆ ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราสามารถเลือกแอปต่างๆ ที่อยากจะใช้งานได้นะครับ เช่น ผมอยากใช้ตัวสมุดโน้ตเพิ่มเติมนี่ แล้วเราก็ทำงานอย่างอื่นเพิ่มไปด้วยเนี่ย อย่างเช่นผมอยากจะเข้าไปในส่วนของตัวเบราว์เซอร์เราสามารถเปิดเบราว์เซอร์ได้ แล้วก็ตัวแอปพลิเคชันตัวนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องปิดทิ้งนะครับ เราสามารถกดย่อแล้วก็ไปอยู่ในส่วนของตัวเมนูตรงนี้ แล้วเราก็เลือกตัวแอปพลิเคชันที่จะดึงใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยสามารถดึงขึ้นมาใช้งานต่างๆ ได้เลยอ่านี่ตอนนี้ผมอยากดึงแกลเลอรี่กลับมาหรือว่าจะปิดคิวแอปตรงนี้คิวทิ้งต่างๆ สามารถทำได้ค่อนข้างสะดวกมากนะครับ ที่สำคัญมันมีฟีเจอร์หนึ่งที่เด็ดมากครับ นั่นก็คือเราสามารถใช้ตัวปากกาตัวนี้นะครับ เขียนในช่อง search เพื่อค้นหาได้ อย่างเช่น ผมอยากจะหาข้อมูลอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมผมก็ พิมพ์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 เขียนเขียนเขียนเป็นตัวอักษรนะครับ เช่นอ่าสมมุติผมพิมพ์ N O P นะครับนี่ผมลองใส่ N O P ปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นตัวหนังสือนะครับ หรือเราอยากจะ search อะไรต่างๆเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องใช้คีย์บอร์ดก็ได้ ใช้ปากกาแค่ด้ามเดียวนะครับ เขียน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 ลงไปปุ๊บแล้วมันก็จะไปหน้าช่อง search แล้วเราก็สามารถ search หาข้อความ search หาอะไรต่างๆได้ ผมมองว่ามันค่อนข้างสะดวกนะ เพราะว่าเวลาเราใช้งานแท็บเล็ตอะบางครั้งเราไม่สะดวกที่จะมากดคีย์บอร์ดเหมือนกับโทรศัพท์มือถือไงโทรศัพท์มือถือเราใช้มือเดียวได้ แต่ถ้าแท็บเล็ตมันใช้ สอง มือสะดวกกว่า แต่มันคีย์บอร์ดมันจะค่อนข้างใหญ่เราก็ เอาปากกาตรงนี้ครับมาเขียนไปเลยอ่านี่เราต้องการอะไร พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยเราก็จะสามารถ search ได้ เราสามารถใส่ได้นะครับเนี่ย พี เอ็ม สองจุดห้า มันก็จะขึ้นมานะครับ เรียกได้ว่าใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกมาก อันนี้ถือว่าเจ๋งมากสำหรับในส่วนของตัวปากกาตัวนี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งผมมองว่ามันค่อนข้างเด็ดมากๆสำหรับแท็บเล็ตตัวนี้ก็คือ มันทำได้แทบจะเหมือน พี ซี เครื่องหนึ่งเลยนะครับ อย่างเช่นการที่เราอยากจะ add ภาพหรือดึงไฟล์ตัว พี ดี เอฟ อะไรต่างๆเนี้ยเราสามารถ add ผ่านในส่วนของตัวแท็บเล็ตตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็คือดึงมาแปะใส่เข้าไปในโน้ตอะไรต่างๆเนี้ยอันเนี้ยทำได้หมดแบบอิสระถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์แทบจะเรียกได้ว่าเฮ้ยถ้าคุณมีแท็บเล็ตเจ้าตัว huawei MatePad Air ตัวนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องพกโน้ตบุ๊กสามารถทำงานต่างๆเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับหรือจะพูดเรื่องของการเล่นเกมนะครับจริงๆวันนี้ผมก็มีลองทดสอบเล่นเกมมาเหมือนกันนะมีเกม Car Drift อะไรพวกนี้เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าแท็บเล็ตเครื่องนี้ถ้าลองเอาไปเล่นเกมเนี่ยเป็นยังไงไปดูกัน เรื่องเล่นเกมเครื่องนี้ก็ยังสามารถเล่นได้อยู่นะครับ อันนี้ผมลองกับเกม Car X Drift Racing ทู นะครับ ผมก็ปรับกราฟิกเป็นแบบ Ultra ลองดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง ไป ก็บอกตรงๆนะ เอาจริงๆ มันก็เล่นเกมได้สบายๆครับ ต่อให้มันเป็นแท็บเล็ตสายทำงานสายจดโน้ตอะไรต่างๆ แต่ตัวสเปคของเขาเนี่ยมันแรงเหลือๆครับ ด้วยหน้าจอที่แบบ เรียกว่าอะไรอ่ะมัน touch screen ค่อนข้างลื่นเป็นหน้าจอ สามต่อสอง มันค่อนข้างจับถนัดมือดีนะ มันไม่รู้สึกใหญ่เกินไปแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างเบาพอสมควรเลยเพราะว่ามันเป็นตัว Air นะครับ นี่เล่นได้ชิวๆครับ แล้วก็ในเรื่องการต่อ Wi-Fi ตัวนี้ Wi-Fi หก ด้วย ดังนั้นการเล่นเกมไม่ต้องห่วงว่าเน็ตมันจะกระตุกอะไรหรือเปล่าถ้าคุณใช้ Wi-Fi แต่เราเตอร์ก็ต้องรองรับนะครับ แล้วก็หน้าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์อาจเล่นเกมขับรถไม่ค่อยมีผล แต่ถ้าเป็นพวกเกมยิงอ่ะ ผมบอกได้เลยครับว่าสบายๆครับ ลองเกม พับ จี กันดูอันนี้ผมปรับภาพเนี่ยเป็นแบบ เอช ดี อาร์ on เลยนะ แล้วก็กราฟิกเนี่ยสูงสุดลองเล่นกันดูครับ อันนี้ผมก็ลองวิ่งลองอะไรต่างๆ ดูซึ่งถามว่าถ้าสมมติเอามาเล่นเกมแนวยิงปืนอย่างเงี้ยผมมองว่ามันค่อนข้างเหมาะด้วย เพราะว่าตัวหน้าจอเนี่ยได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์อันนี้ที่ผมลองเล่นเนี่ยมันอาจจะเป็นการวางอยู่บนโต๊ะไม่ได้เป็นการถือ แต่ถ้าสมมติลองถือเล่นนะครับ เครื่องนี้ได้เปรียบในเรื่องของน้ำหนัก เพราะว่ามันเป็นตัว Air หมายความว่าถ้าสมมติคุณอยากจะทำงานเสียบเข้ากับคีย์บอร์ดเคส แต่ถ้าสมมติคุณอยากจะเล่นเกม ยกถอดออกมาแล้วก็เอามาเล่นได้ครับ นี่ ลองยิงดูครับ สบายนะครับ บอกได้เลยเกม พับ จี แล้วก็เกมต่างๆ เอาจริงๆ ทาง Harmony โอ เอส เนี่ย มันก็ยังมีโหลดได้อยู่ แต่ว่าอ่าอันอาจจะไม่ได้ครบทุกเกม แต่ถามว่ามีเยอะไหมสำหรับเกมดังๆ ก็แทบจะครบทั้งหมดเลยครับ ก็เล่นเกมไปเนี่ยต้องบอกเลยว่าเฮ้ยมันทำออกมาได้แจ่มมากนะ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องมาควบคู่กันสำหรับการเล่นเกมก็คือลำโพงใช่ไหมครับ รอบนี้ลำโพงจะเป็นตัว Histen แปดจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งเขามีลำโพงทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกัน อย่างที่ผมบอกไปด้านซ้าย สอง ด้านขวา สอง เวลาเล่นเกมเนี่ยเสียงจะค่อนข้างกระหึ่มนิดนึงนะครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
ในเรื่องของการเชื่อมต่อเนี่ยผมบอกตรงๆนะ เดี๋ยวนี้ยุคนี้บลูทูธไร้สายใส่หูฟังจบ อย่างเช่นตัวของแถมที่เขามีใช่ไหม huawei FreeBuds ตัวนี้ก็มีแถมไปใช้งานตัวนั้นอ่ะโอ้โหเล่นเกมคือแบบยังกระหลุดไปอีกโลกหนึ่งนะครับ ส่วนหน้าจออันเนี้ยผมลองมีเกมนึงแล้วกัน หรือว่าไปลองดูหนังอะไรต่างๆมา สีค่อนข้างสดมาก อันเนี้ยผมชอบเป็นการส่วนตัวเลยสำหรับใครที่เป็นแบบแนวสไตลิสต์ชอบออกแบบชอบวาดรูปชอบต้องการสีสันสดๆอ่ะจอตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่านอกจากความละเอียดที่ได้ สองจุดแปด เค แล้วในเรื่องของค่าสีที่มากันแบบค่อนข้างตรงแบบมาตรฐาน ดี ซี ไอ พี สาม กันเลย แล้วก็ในเรื่องของการเกลี่ยการ grading อะไรต่างๆเขาทำออกมาได้ดี แล้วก็ความลื่นไหลนะครับอย่างอย่างอันเนี้ยผมลองแบบเอาชีวิตประจำวันก็ได้เผื่อบางคนซื้อไปไม่ได้เล่นเกมเนาะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์การสลับแอปเนี้ยมันค่อนข้างลื่นนะครับเนี่ยมันได้แบบ touch ก็เร็ว หน้าจออัตรา refresh rate ก็สูงนะครับ ถือว่าเป็นแท็บเล็ตอีกหนึ่งตัวที่เหมาะสำหรับการเอามาทำงานมากๆ ก็ได้ลองเล่นไปหลาย ๆ อย่างนะครับ ถามว่ามันคุ้มไหมสำหรับเจ้าตัว Huawei MatePad Air ตัวนี้นะ ส่วนตัวผมหลัง ๆ มาเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ได้สนใจสเปคที่แบบต้องแรงเวอร์วัง แต่ผมต้องการเล็กเบาบางพกพาง่าย ซึ่งตัวนี้มันค่อนข้างตอบโจทย์มาก ๆสำหรับใครที่แบบว่าไม่ต้องการใหญ่เกินชอบน้ำหนักเบา ๆ เนาะแล้วก็สามารถทำงานได้หลากหลายแถมอย่างที่บอกอะถ้าสมมุติใครสั่ง pre-order ช่วงวันที่ หนึ่ง มกราถึงวันที่ สิบสอง มกราผมว่ามันคุ้มมากแท็บเล็ต สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ได้ของแถม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท อารมณ์เหมือนกับได้ของฟรีอ่ะเออเหมือนแท็บเล็ตแค่ สี่พัน กว่าบาทเนาะและไอ้ของพวกนั้นน่ะถ้าเราพูดกันตรงๆนะปากกาเราใช้อยู่แล้วเคสกับคีย์บอร์ดยังไงเราก็ใช้อยู่แล้ว หูฟังยังไงเราก็ต้องมีใช้อยู่แล้ว มันเป็นของแถมที่ได้มาได้ใช้ทุกอย่างเลย ถือว่าค่อนข้างคุ้มใครอยากได้ช่วงพรีออเดอร์ผมว่าคุ้มมาก ก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว Huawei MatePad Air ตัวนี้ แต่ถ้าใครไม่ได้ชอบตัวที่เน้นความเบาบางชอบแบบ paper เงี้ยผมก็เคยรีวิวตัวก่อนหน้าไปแล้วไปลองตัดสินใจดูได้สำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่รอบหน้าจะมีอะไรเด็ดๆมารีวิวอีกรอดูแล้วกันไปแล้วครับ สวัสดีครับ